สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันในเรื่อง เดือนที่เหมาะสมกับการทำ นาปรังนะครับ ว่าเราทำช่วงไหนเดือนไหนมันถึงจะ เหมาะสม ไม่กระทบร้อนเกินไปหรือว่าหนาวเกินไป ก็เจอคำถามมีเพื่อนๆก็ถามมาว่าถ้าใส่ข้าวช่วงปลายมกรา ต้นกุมภาเนี่ยจะใส่ข้าวอะไรดี อันนี้ก็เลย นึกคอนเทนต์ได้ว่าเราจะทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับ การใส่ข้าวนาปรังในช่วงไหน ก็คือถ้าใส่ช่วงปลายมกราเนี่ยหรือต้นกุมภานี่ ถ้าใส่ช่วงนี้เนี่ยข้าวมันจะไปออกรวงช่วงอากาศร้อนนะครับ ก็คือ ปลายเมษาถึงต้นเมษานะครับ ก็จะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเกสรมันจะเหี่ยวง่าย ร่วงหล่นเร็วแล้วก็ผสมเกสรไม่ค่อยติด ข้าวมันจะเมล็ดลีบเยอะ ฉะนั้นช่วงนี้เขาจึงไม่ค่อยทำกันนะครับ นอกจากสภาพจังหวัดหรือสภาพแวดล้อมในจังหวัดที่ไม่มีอากาศร้อนจัด ในช่วงนั้นก็คืออย่างเช่นพวก อาจจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือ นี่ก็คือข้าวจะไปกระทบร้อนนะครับอันนี้ และอีกช่วงหนึ่งที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะคือในช่วง กันยาตุลาเนี่ย ใส่ข้าวไหนที่มันทนหนาว ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันครับ ก็ได้พูดไปหลายๆคลิปเหมือนกัน อันนี้มันจะไปกระทบหนาวนะครับอันนี้มันจะไม่กระทบร้อนเพราะว่ามันจะไปกระทบช่วงกลุ่มหนาวสุด หนาวสุดของทุกปีก็จะเป็นช่วงมกรา ต้นมกราหรือว่าช่วงปีใหม่เดือนประมาณธันวาเนี่ยครับ ถ้า ปลูกเฉพาะ ปลูกเพราะช่วงตุลาเนี่ยมันจะมาออกช่วงนี้พอดี ถ้าเข้าอายุ ออกรวงทางท้องก็จะมาออกช่วงนี้พอดี ฉะนั้นการออกรวงหรือว่า มันก็จะมาออกช่วงนี้จะทำให้กระทบหนาว มันจะมาท้องช่วงนี้พอดี ช่วงหน้าหนาวช่วง ปีใหม่ ทีนี้พอมันออกช่วงนี้มันหนาวจัดเนี่ยมันจะทำให้ รวงไม่โผล่มาครึ่งหนึ่ง ที่เหลือก็อยู่อีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ในกาบใบกาบ ก็ทำให้ผสมเกสรไม่ติดก็ทำให้เมล็ดลีบเหมือนกัน อันนี้ก็ผลเสียครับ ผลเสียเหมือนกัน อันนี้กระทบหนาว จะเห็นได้ว่า ทั้งสอง คำถามเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่ ก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่ง หนาวกับร้อนพอดี จะไปใส่ช่วงตุลาก็เจอหนาว ใส่ช่วง มกรา ก็จะไปเจอ มาถึงปลายมกรานะครับต้นกุมภาก็จะไปเจอร้อน ทีนี้ถามว่าช่วงไหนดีที่สุดก็คือนี่ครับช่วง ธันวา ช่วงธันวาคือต้นธันวาเนี่ย มันต้นธันวาช่วงนี้จะดีที่สุดครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้า หว่านหรือทำช่วงเนี้ย ในระยะ1เดือนเนี่ยถ้าช่วงทำช่วงธันวาเนี่ย ข้าวก็จะอายุ1เดือนก็จะไปช่วงปีใหม่พอดี ช่วงนี้ข้าวก็ยังไม่ตั้งท้องนะครับ ระยะ1เดือน แล้ว ช่วงเดือนที่2ก็จะไปประมาณกุมภา ก็แล้วแต่อายุข้าวนะครับวันนี้ก็จะไปตั้งท้องช่วงประมาณนั้นพอดีออกรวง ช่วงกุมภามีนาช่วงนี้ จะเห็นได้ว่าช่วงอากาศช่วงนี้มันจะเริ่ม อุ่น หมายถึงหนาวก็จะไม่ค่อยหนาวแล้วมันจะ ข้าวร้อนแล้ว ก็จะเหมาะสมในช่วงนี้นะครับที่เหมาะสมที่สุด ก็คือช่วงธันวา ครับนี่ก็เป็นข้อมูล ที่ผมได้หามาก็ ที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงนี้ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะครับ มากก็น้อยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครับขอบคุณครับ